คือมันเบิ่งเนี่ย
คนขี้ค้านเบิ่ง
แสงจันทร์
เบิ่งเป็นชั่วโมงหั้นแล้ว หากผู้เขาเจ้าเบิ่ง เขาเจ้าบ่เข้าใจ เขาเจ้าว่าให้มันเบิ่งเบิดมื้อเบิดเว็น แล้วเขาเจ้าก็ด่ากูแต่ว่าบ่เอาลูก ให้แต่ลูกเบิ่งโทรศัพท์ แท้บาดมันบ่อยาก
กันเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยแห้งเนาะ
แท้ บาดมันบ่อยากเบิ่งมันก็แล่นหนีแล้วมันสิไปอยู่วะ
คุยดิบโลดบ่สนพี่น้องเอ้ย ลองกันไปเด้อลุงเด้อ ตักแซ่บแล้ว มันหอมได้ละปลาตองนะ ใจเข้ามาใจ
ซอยหมู
แซ่บบ่นะปะนะลุง ปิ้งปิ้ง
ก็แซ่บแล้วกินโลดเพาะ
เนี่ยเดี๋ยวไปหากินบอกน้ำหวานเด้อ กินดอกเอ็มร้อย ไปกินนะ ถ้าเมื่อยแห้งๆ ก็กินเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็
บางทีระดับเอิ้นหา
นี่พวกกินมะพร้าว
ห้องแม่มันอยู่ทางนั้นอีน้อยกูนะ
มันหิวข้าวแล้วมันลืมหมดคนเลย
ลืมแล้วลูกเอ้ย หาหมดตาลายมันหิวข้าว
ข้าวหิวน้ำแล้วแหละ ลืมหมดผู้หมดคน ลืมหมดผู้สิกินข้าวกินน้ำ
แจ่ว เธอแจ่วอยู่
จ้ะ
เอาปะ
โอ้ ขอบคุณอีซี่ได้เลยเนาะ มาจ่อย ก็คือพามึงไปกัน กูได้อิ่มนะ มึงหอดบ่อยากให้เขาพูดเดี๋ยวก็หอด
เธอแจ่วอยู่ทางนี้ เบิ่งนี้
เหมาขอบคุณไอ้คนสิ กูนี่กินที่แล้วก็ต้องขอนั่งก่อน
อยู่ในตู้เย็น ตู้หา ตู้นี่นะ ไข่เบิ่งนี่
ไข่แล้วนี่
คือหายไป
นี่พระโตน้อยนะ ขนาดนั้น ดาวมันน่ะบ่เบิ่งพระโตพระซี่อัพนี่นะ ถ้าเป็นงูเห่ามันก็ตอดมันตาย
เบิ่งเอาเด้อ ตรวจตาเบิ่งลูกไอ้แถวน่ะ ผู้เช้าก็บอกโลกเลย
กินใหม่ด้วย
เปลี่ยนคู่จิ้นใหม่บ่ ให้กินก็บ่โดบ่บัดนี้
กินบ่ทันได้แล้ว เกลือก็บ่ทันได้
โตสิบ่
เอามาของโตเอามา
โตสิบ่ครบ
อยากเอาบ่ เอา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  ถั่วนี่บ่แซ่บก็ละดอกดิบกันนะ
บ่
เวลาเขาถามเอาว่าสิ
บ่ต้องมือหรอก
เอาแหละ เอา เอา
อะไรอยู่เลยเนาะ
เพราะว่าพอท่านได้ถามคนสิเอา เอารถดาว
เจ้าหาอาโนไอแจงค่ะ
เอาอยู่แล้วเนาะ
นักไกลเบิร์ด
เอาตัว เราเลือกเราทำก็เอา
ไป
จักน้ำจักน้ำแล้วออกมากับบัวเนาะ
หาไอ้จ้อย เดี๋ยวฮะไม่เห็นนะเดี๋ยวเห็นมาตอนเขาเห็นเวทนะ
ไปชอบเลยเนาะ
มันไม่บ่ผ่านเลย บ่ผ่านเป็น บ่ผ่านเข้าไปเมื่อละ
ได้จะคน มาหมดละ
เมื่อสร้างเล่าเมื่อไรยังไง เขากันแล้วแล้วมันไม่เห็น
น่าจะเห็นเว้นเนาะ
แต่มันเน่าเลยมันเตือน มันเหืองเนาะ
ลาว
เราจะเป็นนัวลายเด้อ เรื่องมันจะบ่เยอะเยอะ
กิน
พอแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
หมูบ่แม่นสิกินโลด
จังโมงนี่จะไป11 โมง 10 โมง
ชุดเดียวเราไปเจอไป
มันไม่ใช่เดียว
เอาไปก็พอพูดมาแล้วเนาะ
แล้วทางใกล้จะทาง
พระเจ้าไปน้ำจะในตอนเที่ยงอันนี้
เอาไปตอนนั้นเลยเนาะ
อันนี้ไม่ถาม
เขาคนเขาเมื่อคนมาเป็นละลายคน
พระเจ้าไปน้ำเลยแต่ตอนเที่ยงอันนี้
ไป
เมื่อจะถาม การบันฟังของเด็กอะไร ทำงาน
แค่ไหนจะมีทำบุกไปน้ำพระเจ้าเหรอโอ้ย ตอนเที่ยงอันนี้
คนหลายเว้ย
ตายมันนะครับคุณ
ไปพาไปมึงนะ
เข้าไปนะเนาะเอารถเจ้าในรถไหน
แต่คูณถ้าลงได้จะไป
ไปนอนว่าไปนอนนั่งทางคนลาย
ป้านั้นขนาดสั่งปิดได้นั่น นะผมนี่
มันเหนียวเพชรเนี่ยเนาะ
มันก็เห็นมันจับแสะเนาะ
แล้วเขาเล่นเขาเทียงเล่น
เออมันก็เลยกระเทียมเลย
เอาเรื่องเอาแรง เฮ้ยจะไม่เหรอมันกินอิ่ม
เป็นเขาเนาะ
อีเอ้ย อี อี ลงไปเป็นน้ำให้ง่วนหน่อยไปไว้
เมื่อกี้ขาวก็ยังไม่ได้กินข้าวนำ
ลงไป
ปลามัน
เป็นน้ำให้ง่วนไว้
มากินแล้วก็เจ้ามา
รู้ปะวะ
ป้าหมูมาใส่น้ำดีเนาะ
มาไปเนาะ เรามากินข้าวเราไป เขาจะไหน เช้าเพื่อนนะ
อย่าไปง่วงไหม
คอยลงแน่คอยลงแน่
ตัวปีชวายจะไปแล้วมันคนเงาะ จะไปแล้วพระเจ้าว่าผมมือ
มันจะมางอกเลยก็
แม่สายกับหายโอ้โห
พูดได้เห็นค้าเลย
ยาเนาะ
งอกวะ
การพ่อที่โผล่เลย กวาดมือ
ป้ามันอะไรมันเกิดได้มันอะไร มันมือไปมันก็บอกไปได้มันหายก็ว่า
มันถึงเสียงได้
มันมีแบบนี้
ได้มีแต่แม่
มันมีเลย คือบอกว่าประตู
เอาลงน้ำมันลอยเลยเลย เราไปเป่งน้ำใช่
แล้วมามันสูงกันหมด
เอาใจลงว่ะ
สมัยเนาะ
เอายัง เอายัง ขอโทษเด้อ
ฮ้อนได้
อันนี้ ไป หัว
เป็นกุ้งต่อกันได้เลย
ก็กินไม่พอ
จะได้พ่วง
กินคืออะไรหัว
10 โมงมาเลย
หัวต้องกินมันคนหัว
อยากจะดึงไปยังไงดิ
เฮ้ย เฮ็ดอยู่มันเป็นอะไรก่อนนี่ เออ หมอนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันกระไดหลาย มันยากนะ อ้าว ก็มี
เรื่องเงินเช้าเนี่ย
คันขาแล้วก็เซาดอก
ภาษาตอนมาขาโอ้โห
ประเทศทางเขียวเสือตาเจอคนลึกออก
ต้องตีเจ็บปวด
มันเป็นเหลือเดี๋ยวไปเห็นงาน จัดเครื่องจัดของ โอ้ย ละเอียด ละเอียดกว่าอีแตงก็บอกโดกว่าตรงๆ โลด
มันหมักแล้วเนี่ย
มันหมัก
แบบจัดเครื่องจัดของ
อยากซอยเลยนะ
มึงเห็นแล้วมึงเลือกกินแล้วมึงอยากนั่นตู้มาหากินเลย
มาแล้วก็บอกว่ากินนั่นกินนี่ อยากกิน
มันไม่กินเอง มันอยากนะ
แม่ก็ถามแม่
นั่งเลยลูก โกโก้ ไปตั้งไว้สิ
ย่าว่าเลือกกินโลด
บ่จงเนี่ยกินกบเทียมบ่
มีสมมือ
บ้าเลย
แม่ส่งแล้ว บ้านแม่อะไร
เอามาดูตรงเอาตรง แต่ว่าเราอยากกินไปด้วย
มันนี่เราจะพาแล้วลงไปล้างเลย
ทำให้กินข้าวนะครับ
ลาบปลามันบ่ได้ข้าวหัวปลา
ปลามันจะตก
จะเจ้าคือบ่เอามากินผักกระเดา
นั่งเบิ่งคลิปไว้นะจ้าพี่อะ
นี่
นี่แหละถูกของ อยู่แน่มันจะมันยังวะ
มันสิอิ่มยังความ
11 นาทีละ
ต้นน้ำที่นั่น
นาที
11
กินหมาปลาลุง
พ้อกันคลิปหน้า ป้าลุงสบายดี
พ่อน่ะเด้อ